ฝันเห็นพญานาคขึ้นจากน้ำหมายถึงอะไร ในความเชื่อของคนไทย พญานาคถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ โชคลาภ และบุญบารมี การฝันเห็นพญานาค โดยเฉพาะขึ้นจากน้ำ ถือเป็นหนึ่งในฝันมงคลชั้นสูง ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในทางดี และการเปิดทางบุญให้ชีวิตรุ่งเรือง หนึ่ง ฝันเห็นพญานาคขึ้นจากน้ำอย่างสง่างาม หมายถึงบุญเก่าที่เคยสร้างไว้กำลังส่งผล มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือโอกาสสำคัญในชีวิต บางคนอาจได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินก้อน หรือพบคู่แท้ในช่วงนี้ สอง ฝันเห็นพญานาคขึ้นจากน้ำแล้วเลื้อยเข้าหา เป็นสัญญาณแห่งโชคลาภโดยตรง ผู้ฝันจะได้รับทรัพย์ หรือมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ หากทำธุรกิจหรือค้าขาย จะมีลูกค้าเพิ่ม รายได้งอกงาม สาม ฝันเห็นพญานาคขึ้นจากแม่น้ำใหญ่ หรือทะเล หมายถึงบุญใหญ่กำลังจะเปิดทาง ชีวิตจะเริ่มมั่นคงขึ้นทั้งด้านการเงินและจิตใจ และจะมีเหตุให้ได้เดินทางไปในที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือเกี่ยวข้องกับศาสนา สี่ ฝันเห็นพญานาคสองตน ขึ้นจากน้ำพร้อมกัน ถือเป็นนิมิตแห่งโชคซ้อนสอง อาจได้ลาภทั้งจากการงานและความรัก บางตำรากล่าวว่าเป็นสัญญาณของคู่บุญคู่บารมีที่กำลังจะมาพบกัน เคล็ดเสริมดวงหลังฝันเห็นพญานาคขึ้นจากน้ำ ควรสวดมนต์บทนะโมสามจบ ตามด้วยคาถาบูชาพญานาค และตั้งใจทำบุญถวายดอกบัว น้ำสะอาด หรือผ้าไตรแด่พระสงฆ์ เพื่อเชื่อมบุญกับพญานาค และเรียกโชคลาภให้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง เลขมงคลจากความฝัน เลขที่เกี่ยวข้องคือ เก้า ยี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า แปดสิบเก้า ใครกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ถูกหวย ขอให้โชคดีทุกงวด ขอให้พญานาคเปิดทางบุญ เปิดทางโชคลาภ ให้ชีวิตของคุณรุ่งเรือง มั่งคั่ง และมีความสุขทุกวัน